ซึโยชิก็ประมาทไปสุดๆเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องขนมปังนี่ทำเอาซึโยชิตกใจมาก เห็นว่ามีแต่พวกขุนนางเท่านั้นที่จะได้รับประทานขนมปังที่นุ่มแบบนี้ ซึ่งขนมปังที่ซึโยชิกินตั้งแต่มาที่นี่ มันก็มีแต่ขนมปังแข็งๆ สีดำกับสีน้ำตาลจริงๆนั่นแหละซึโยชิเลยแถไปว่า ขนมปังนี่เป็นสูตรที่ทำขึ้นที่บ้านเกิดของผมเอง ตอนที่ออกเดินทางมาจากบ้านเกิด ผมซื้อตุนไว้ใส่ item box เอาไว้เยอะแยะเลยนะครับซึโยชิบอกเช่นนั้น ถึงแม้ว่าทุกคนจะรู้สึกเกรงใจที่ได้กินอาหารที่สำคัญมากขนาดนี้ แต่ซึโยชิก็ตอบกลับไปว่า ในเมื่อมันเป็นอาหาร เก็บเอาไว้เฉยๆ โดยไม่กิน ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก นอกจากนี้ซึโยชิยังสามารถซื้อขนมปังมาตุนจากเน็ตซูเปอร์ได้ทุกเมื่ออีกด้วยแล้วนะ แต่จะว่าไปแล้ว มีอาหารร้อนๆให้กินระหว่างเดินทางแบบนี้ มันน่ายินดียิ่งนัก ทุกคนพยักหน้าให้กับคำพูดของคุณเวลเนอร์เช่นนั้น จริงด้วย คิดถูกแล้วนะครับ ที่รับภารกิจนี้ วินเซลกล่าว เมื่อพูดถึงอาหารที่รับประทานกันระหว่างออกเดินทาง จะมีพวกอาหารที่หารสชาติไม่ได้อยู่มาก อย่างพวกเนื้อตากแห้ง หรือขนมปังแข็งๆ